พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร วันนี้เวลา 18:22 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5และจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่ 6 เนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคตและอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันเสด็จขึ้นทรงราชย์ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 7 กับพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนรุต ธัญวงศ์รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำกับดูแลกองอารักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฏิบัติหน้าที่อารักษ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอิสริยยศเฉลิมพระนามพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราพระราชกรรมวาจาจารย์ในรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 เป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์เมื่ออาลักษ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอิสริยศักดิ์เฉลิมพระนามจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปถวายหีบพระสุพรรณบัตรบนพานแว่นฟ้ากลีบบัวประดับมุกและพัดยศสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเบื้องหน้าพระแท่นสมณอาสน์ที่ประดิษฐานพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และจากนั้นพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบเสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดผ้าไตร10 ไตรเสร็จแล้วพระสงฆ์สดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชัชพลชัยพร ไวยาวัจกรวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามกราบบังคมทูลเบิกนางอุดมพรเอกเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงคมที่หน้าพระแท่นสมณอาสน์ที่ประดิษฐานพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์และทรงคมที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลาพระสงฆ์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายพระรูปเหมือนสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์พร้อมเบญจปฎลเศวตฉัตรจำลองแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารคดด้านทิศตะวันตกไปยังที่ประดิษฐานเบญจปฎลเศวตฉัตรโอกาสนี้ทรงพระสุรายทรงเจิมที่กัมพูเบญจปฎลเศวตฉัตรทรงถือสายสูตรยกเบญจปฎลเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์ซึ่งทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 11 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์ที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นพระบรมวงศ์พระองค์ที่ 3 ที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาพระอัฐิให้ทรงกรมชั้นกรมพระในรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวรยวงศ์ทรงดำรงตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายกนานถึง 16 ปีตั้งแต่ปี 2464 ในรัชกาลที่ 6 ถึงปี 2480 ในรัชกาลที่ 8 ทรงมีพระคุณูปการแก่พระบวรพุทธศาสนาและประเทศชาติอย่างยิ่ง พระกรณียกิจที่สำคัญคือทรงพระอุตสาหะรับเป็นประธานชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐสนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าจนสำเร็จบริบูรณ์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งยังทรงพระนิพนธ์พระคัมภีร์อภิธาณปทีปิกาพจนานุกรมภาษาบาลีแปลเป็นไทยฉบับปฐมทรงจัดตั้งมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยเมื่อปี 2476 อันเป็นรากฐานแห่งการศึกษาทางพระพุทธศาสนาในระดับสูง และการบริหารจัดการศาสนสมบัติอย่างเป็นรูปธรรม และทรงพระกรุณาโปรดให้มีการสอบธรรมศึกษาสำหรับคฤหัสถ์เปิดให้มีการศึกษาพระพุทธศาสนาสู่พุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป